สองนาทีนะครับสำหรับหน้ากากอีกาดำจับเวลา
คุณรู้ไหมครับหน้ากากหมูป่าคือใครครับ
ทำไมอะเมื่อวานก็ถามแล้วไง
หุ่นดีไหมหุ่นดี
ไม่รู้ไม่รู้ก็แล้วแต่
ถ้าถ้าถ้าดิวได้โอเคไหม
ทั้งคืนเนี่ยเปลืองข้าวด้วยนะ
เสียงสั่นด้วย มันเอาจริงเว้ย
อ่าสเปคชอบผู้หญิงยังไงสเปค
ถามคนจนเขาดิเขา
เขาพูดตรงๆเขาไม่ได้ว่าเราเขาเขาบอกอธิบายอธิบาย
คุณเป็นนักร้องหรือนักแสดงคะ
โอ้ไม่ได้ทำอะไรเลยจ้ะสั่งไปแล้วทั้งหมดมันสั่งไปแล้วปากหลุดๆไปไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่เคยเล่นหนังไม่เคยเล่นละครใช่ไหมคะ
โอ้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่เคยครับ
ว้าว
คุณสามารถร้องเพลงเลียนเสียงได้หลายคนเลยใช่ไหมคะ
โอ้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ถูกต้องครับ
อาชีพหลัก เป็นนักร้องก๊อปปี้โชว์ไหม
ไม่ถืออะเธอถือว่าไงล่ะเธอสรุปมาที่ไม่กลัวละรำคาญ
งานอดิเรกชอบเล่นฟุตบอลใช่ไหม
ขนาดอำนาจอย่างนี้มันยังท้าทายแบบนี้
แล้วคุณเล่นกีฬาอะไรครับ
ซื้อบางอย่างไอ้ถามถามเนี่ยซื้อเขายัง
โถโถไอ้ผู้มีปัญญา
เอ่อเคยอยู่สังกัดค่ายเพลงเนี่ยค่ายไหนมาบ้างบอกได้ไหมครับ
ตอนเป็นอยู่ทำไมไม่ทำ
ลาดพร้าวก็อยู่
แล้วเขาควรทำไหมล่ะ
เอ่อ
ค่ายอื่น
ค่ายผมเคยอยู่ไหมฮะ
โอ้ไม่ได้ทำอะไรเลยจ้ะสั่งไปแล้วทั้งหมดมันสั่งไปแล้ว
<laughs> อยู่ไม่ทันเจนก่อน
อยู่อยู่ไม่ทันอยู่ไม่ทันถ้าอยู่มันจะต้องเจอกับไอ้หมูไอ้หมูป่าแน่
จริงในวงดนตรีของคุณเนี่ยมีนักร้องนำมากกว่าหนึ่งคนใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่ซื้อไม่อุดใช้เงินแล้วจะมาติฉัน
อ๋อ
เออร้องคนเดียว
คุณออกซิงเกิลเป็นเพลงร็อกใช่หรือไม่
ว่าร้านค้าก็ตรงไหนเจอตรงไหนก็เจอตรงนั้นน่ะ
คุณเคยร่วมงานกับพวกเราบ้างไหมคะ
ทำทุกวันอยู่เนี่ยสั่งไม่ได้ไปตามเนี่ยตั้งคณะทำงานเนี่ยพูดยังไม่เข้าใจเขาทำงานกันยังไงเดี๋ยวคณะเนี่ยไปเดินตรวจเดี๋ยวคอสชไปไล่
ยกเว้นซาร่าคนเดียว
อ๋อคุณก็เลยจะบอกว่ากับดิฉันคุณก็เคยร่วมงานด้วยเหรอคะ
โอ้ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาให้
ตอนที่ร่วมงานกับดิฉันเนี่ยทำอะไรคะคุณทำอะไรคุณทำอะไรกับดิฉันคะ
เมื่อวานทีแล้วโมโหนะไอ้คนถ่ายรูปมันถ่ายได้ยังไงผมก็
แล้วคุณบอกว่าร่วมงานกับสมมติว่าร่วมงานกับผมเนี่ยคุณร่วมงานด้านไหนครับ
ต่างคนต่างอยู่ป่ะคะ
กดดันใคร